สวัสดีครับผมเออริยพลจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายของเดือนตุลาคมที่จะส่งผลกับคนลัคนาราศีพฤษภครับคนลัคนาราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยมีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงครับแต่ว่าย้ายรวมกันทั้งหมดเนี่ยหกครั้งนะครับเรามาดูกันเลยว่ามีดาวอะไรบ้างตามลำดับครับดาวดวงแรกก็คือดาวศุกร์หมายเลขหกจะย้ายในวันที่สามตุลาอยู่ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมครับการย้ายครั้งนี้ย้ายเข้ามาในช่องคู่ครองครับทำให้คนลัคนาราศีพฤษภที่มีคู่อยู่แล้วนะช่วงนี้เนี่ยคู่จะดูสวยขึ้นเอ๊ะไปทำอะไรมาทำไมดูสวยจังอาจจะไปเปลี่ยนทรงผมมานะครับหรือว่าอาจจะไปอัปเกรดอะไรมาใหม่นะครับเพิ่มมาหลายซีซีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าก็คุณจะรู้สึกว่าโอ้โหคู่คุณเนี่ยดูดีขึ้นนะครับแต่งตัวดีนะหรือบางครั้งบางทีนะครับมีการใส่ชุดนอนไม่ได้นอนเข้ามาด้วยนะครับก็อย่าตกใจไปนะครับเธอไม่ได้เปลี่ยนไปครับแต่ว่าดาวทำให้เธอเปลี่ยนแปลงครับผมแล้วถ้าคุณเป็นคนโสดล่ะครับถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสดีเลยนะครับที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจครับโดยเฉพาะคนที่ถูกใจนี้นะครับดูดีด้วยนะครับหรืออาจไปเจอคนดูดีแล้วถูกใจก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นมุมไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณเองก็ควรที่จะทำตัวให้มีเสน่ห์ด้วยนะครับก็คือแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูสะอาดสะอ้านนะครับใครเห็นแล้วจะได้ต้องตาต้องใจนะครับโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะครับหรือว่าเพศที่เราหมายปองนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาบอกว่าเพศชายหรือเพศหญิงไม่ได้ละเพราะว่ายุคสมัยนี้นะครับมีเพศทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราก็ต้องเปิดกว้างเปิดรับไม่ว่าจะเพศอะไรนะครับขอให้รักกันนั่นถือเป็นเรื่องดีนะครับผมระวังนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามระวังเรื่องความเจ้าชู้ครับเพราะความเจ้าชู้เนี่ยก็จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนอยู่เสมอนะครับดาวดวงต่อไปก็คือดาวอาทิตย์ครับย้ายมาในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับแล้วก็อยู่ยาวเลยนะครับไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับการย้ายครั้งนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาในช่องอุปสรรคนะครับก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคือความโดดเด่นหรือความเด่นดังของคุณเนี่ยนะครับมันนำพามาซึ่งอุปสรรคนะครับคือพูดง่ายๆว่าทำตัวเด่นมากเกินไปก็เป็นภัยนะครับคู่แข่งหรือว่าศัตรูเนี่ยรู้สึกว่าหมั่นไส้ได้นะบางทีเนี่ยผลงานที่ดีของคุณเองเนี่ยนะครับก็มันเตะตาคนมากเกินไปนะครับทำให้ช่วงนี้นะเวลาคุณจะแสดงออกอะไรก็ตามนะจะโชว์ว่าง่ายๆนะครับถ้าจะโชว์ของเนี่ยก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษครับเพราะว่าถ้าเกิดแสดงออกมากจนเกินงามนะครับก็อาจจะเป็นเป้านะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงออกแต่พองามนะครับแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาเดือดร้อนตามมาครับดาวดวงต่อไปคือดาวอังคารครับจะเข้ามาใน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมอยู่จนถึงวันที่ สี่ ธันวาคมครับการย้ายเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยเข้ามาในช่องอุปสรรคครับตามดาวหนึ่งเข้ามาติดๆเลยครับพอตามเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเลขที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่งสาม นั่นเองครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในช่องช่องนี้นะครับของเราชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเลข สาม อยู่แล้วนะครับแน่นอนครับมันจะกลายเป็น หนึ่งสาม เบิ้ลนะครับก็จะไม่ดีเลยนะครับแต่เลขถ้าเป็นเลขหกก็จะเป็น สามหก อันนี้ถือว่าดีนะครับงั้นเวลาดาวเข้ามานะครับเราต้องดูด้วยว่าบาร์โค้ดชีวิตเราเนี่ยมีดาวอะไรรองรับอยู่นะครับในช่องช่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลแบบเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันคุณต้องใจเย็นเป็นพิเศษครับพอดาวอังคารเข้ามาเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวนักรบครับเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับนักรบเนี่ยเขาใช้พลังมากกว่าใช้ความคิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาโดยเฉพาะเข้ามาในช่องอุปสรรคเนี่ยก็คือปัญหาที่เกิดจากความไม่รอบคอบหรือปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ของเรานั่นเองนะครับความหงุดหงิดของเรานะครับหรือว่าความไม่พอใจของเราเนี่ยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้เนี่ยแล้วแสดงออกมาอย่างไม่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้คุณเดือดร้อนครับทำให้คุณเนี่ยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนได้นะโดยเฉพาะผู้ชายนะเพราะว่าดาวนี้มันเป็นดาวเพศชายนะครับขอให้คุณตั้งสติเอาไว้นะครับแล้วก็ท่องบทมนต์สุบทนี้ไว้นะครับผมให้ไว้นะคือคำว่าใจเย็นนั่นเองครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสี่ครับหรือว่าดาวพุธนั่นเองครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายมาวันที่สามสิบตุลาคมนะครับแล้วอยู่ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับก็ตามย้ายเข้ามาในช่องอุปสรรคเช่นเดียวกันครับแล้วสี่ชอบอะไรครับสี่ชอบสองครับแล้วก็สี่ไม่ชอบแปดครับเพราะฉะนั้นถ้าช่องนี้เรามีเลขสองอยู่นะครับถือว่าดีแต่ว่าช่องนี้เรามีเลขแปดเนี่ยถือว่าไม่ดีนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังเรื่องคำพูดครับเพราะว่าเลขสี่เนี่ยเป็นดาวการสื่อสารนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารงั้นสิ่งต่างๆถ้ามันเข้าช่องไม่ดีก็คือความไม่ดีเนี้ยมันเกิดจากคำพูดของเรานะครับคือพูดแล้วเนี่ยเรามีเจตนาที่ดีครับแต่ว่าคนฟังเนี่ยนะสิครับเขาฟังไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดได้หรือเข้าใจไปคนละทิศคนละทางจากที่เราอยากจะสื่อสารก็ได้นะครับแบบนี้เนี่ยไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการดูเรื่องเอกสารนะครับสัญญาต่างๆควรที่จะมีความรอบคอบครับถ้าเกิดความผิดพลาดผิดนัดผิดสัญญานะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวพุธเลขสี่นั่นเองครับดาวดวงต่อไปคือเลขเก้าครับหรือว่าดาวเนปจูนเลขเก้าเนี่ยจะย้ายวันที่สามสิบตุลาคม อยู่ไปจนถึงวันคริสต์มาสนะครับคือยี่สิบห้าธันวาคมเลยครับย้ายเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยย้ายเข้ามาในช่องการเงินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะเสียเงินนะครับกับของทันสมัยของของใหม่ๆนะอย่างพวกโทรศัพท์อุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงการเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องกับโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับถ้าใครทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ค้าขายออนไลน์อยู่แล้วอันนี้ถือว่าเข้าทางเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเพราะเงินมาจากออนไลน์เป็นหลักเลยบางคนอาจจะเป็นพวกเทรดหุ้นก็ได้หรือเทรด forex นะครับหรือว่าลงทุนกับ หุ้นต่างประเทศนะครับนี่ก็ได้เหมือนกันอีกแง่มุมหนึ่งนะครับช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลครับนะหรือบางคนเนี่ยก็ได้เงินจากพวกของเก่าครับพวกพระเครื่องนะหรือว่าเฟอร์นิเจอร์เก่าๆหรือของเก่าๆของโบราณนะครับอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในบางคนนะครับก็จะได้ทรัพย์สินเงินทองนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับได้มาได้ยังไงนะครับไม่ได้ไปขโมยพระไปขายนะครับกันนี้ก็คือเหมือนกับว่าปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ ทำเขาเรียกอะไรสวดมนต์นั่งสมาธิดีนะจิตใจดีนะครับนึกถึงเรื่องของ อุทิศส่วนกุศลเกี่ยวกับธุรกิจการค้านะครับแล้วก็ได้ผลดีตามกลับมาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะครับสุดท้ายครับดาวศุกร์ครับมีการย้ายเป็นครั้งที่สองในเดือนนี้นะครับก็คือย้ายวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมครั้งนี้เนี่ยย้ายเข้าไปในช่องโรคภัยครับแล้วอยู่ยาวไปจนถึงวันที่สามธันวาคมเลยครับก็แปลว่ายังไงครับครั้งนี้เนี่ยพอดาวศุกร์ย้ายเนี่ย ทีนี้ไม่อยากแต่งตัวแล้วครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าขี้เกียจไปไหนไม่อยากเจอคนนะครับอยากอยู่กับบ้านสบายๆนะครับนะแล้วก็บางคนนะครับต่อให้อยู่บ้านเนี่ยก็ยังไม่วายนะกดมือถือนะครับช้อปปิ้งออนไลน์อีกนะว่าจะหมดเงินไปกับเรื่องของสวยๆงามๆนะครับระวังเก็บเงินไม่อยู่นะระวัง การตามใจปากนะก็คืออาหารการกินต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพอดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งที่ดาวศุกร์ไม่ชอบนะครับก็คือดาวเสาร์ครับถ้าเจอดาวเสาร์เนี่ยจะกลายเป็นคู่หกเจ็ดครับซึ่งแปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนั่นเองนะครับจากที่มันดีๆอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คาดไม่ถึงนะครับแล้วดาวศุกร์ชอบอะไรครับดาวศุกร์เนี่ยชอบหมายเลขสามครับหรือว่าดาวอังคารนั่นเองครับถ้าดาวศุกร์มาเจอสามเนี่ยถือว่าเจอดาวคู่มิตรของเขาเลยครับเสน่ห์เนี่ยมาเต็มนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าช่องต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยมีดาวอะไรอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่แอดไลน์แอดนะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับหรือว่ากดผูกดวงนะแล้วก็ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดของตัวเองนะครับไม่มีการใส่ชื่อไม่มีการใส่เบอร์โทรศัพท์ไม่มีการใส่บัตรเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันไม่มีการตัดเงินคุณนะครับที่สำคัญแถมยังให้คุณใช้ได้ฟรีอีกด้วยนะครับสามสิบวันนะเพียงคุณใส่โค้ดสมัครนะครับว่า สี่ห้าหก นะใส่ด้วย เพราะถ้าไม่ใส่จะใช้ได้เพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าชอบนะครับการเล่าดวงแบบนี้นะครับ เล่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบสบายๆ ไม่มีศัพท์ยากๆ ไม่มีศัพท์เทคนิคนะครับ ก็ติดตามช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตเอาไว้ครับ แล้วกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดดาวย้ายในครั้งต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอด ไลน์ at Galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา